สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันอังคารที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เมษายนครับสองโอ้ยมืดตึบ สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มาดู ราคาควายที่ ตลาดโคกระบือ ศรีบุญเรืองครับ โอ้ แดดขึ้นทางนู้น มีวัวมีควายครับเยอะ ย้อนแสงย้อนแสง เอามารับชมฝากกดติดตามนะครับ โอ้ ย้อนแสงย้อนแสง ถ่ายไปดู
ครับครับถ่ายเลยครับถ่ายเลย ช่องใดเนี่ย
ตัว
โอ้ยอ่านบอกภาษาอังกฤษ จบป .สี่ น้อยไปเรียนไปอ่านภาษาอังกฤษออกจังได
ไปใช้ภาษาอังกฤษก็ได้
เออ มึงจักแต่ไอ้ทิศนั่นเหรอไอ้ทฤษฎีเลย
ควายงามควายงาม
งาม
สูงลายไปไหนครับตัวนี้ สูงลายไปไหนครับ
สูงร้อยสามสิบหก บวกครับ
สูงร้อย สามสิบหกมันท้อง
ครับมันห้าเดือนนี่แหละครับ
ห้าเดือนใช่บักใดครับ
ครับ ครับไอ้ลูกของมังกรขาว
ลูกของมังกรขาวครับ ท้องได้ห้าเดือน
ครับ
แต่ผิวพรรณสวยครับหน้าตาดี เขาสวย ราคา
หาหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าครับโอ้ ถูกถูก ไม่แพงไม่แพง
บ่ บ่ว่าแพงคือหมู่ดอก
บัว
แต่ปานนั้นเป็นยังต่ออยู่
<laughs> ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
สี่หนึ่งสองครับ
สี่หนึ่งสอง
ห้าห้าสี่เก้าครับ
ห้าห้าสี่เก้ามาจากบ้านไหน
บ้านหนองทุ่งมนนี่ครับ
โอ้น้องบัวเขาเนี่ย
ครับ
ครับ
ศรีบุญเลี้ยงนี่แหละครับ
ครับ ครับใครสนใจครับห้าหมื่นห้าครับน่าเลี้ยงมากตัวนี้ ท้องห้าเดือน ท้องลูกของมังกรขาว โอ้ควายถึกเนาะ
ครับ
แต่ก่อนนี่แปะเสียนคนนี้นะ
ก้อนแสนสองแสนสาม
อืม ครับใครสนใจโทรมาครับบริการส่ง ห้าหมื่นห้าพันบาท ควายงาม
โทรมาเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้โทรศัพท์
ครับ
บ่ได้
ลูกบักหำ จากบ้านครับเนี่ย สามหมื่นห้าครับแม่สูงประมาณร้อยสามสิบเนาะ ร้อยสามสิบสามหมื่นห้าพันบาทครับลูกลูกผู้ โอ้เด็ดสอง นี่ครับ สวยๆครับ น่าจะลูกที่สอง ควายถูกๆครับแม่ลูกสามหมื่นห้า ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งสอง
หนึ่งเก้าสามแปด
หนึ่งเก้าสามแปดครับ มาจากไหนครับ
มาจากภูเขียวจ้ะ
มาแต่ภูเขียวครับบริการส่งทั่วไทย นี่ครับ ส่งมาต่างประเทศเด้อ สามหมื่นห้าครับแม่ลูกผู้ โอ้ควายถูกถูก ส่งทุกที่ครับต่างประเทศก็ส่ง อิสราเอลก็โทรมาก็ละแต่ก็นะ ประมาณว่าคนอุดรไปอยู่อิสราเอล ครับ ใครสนใจก็โทรมาครับ ควายอยู่ภูเขียวครับ
ทับพันแล้ว
ควายงาม ฮะ
ทับมาแล้ว
ทับทั้งสอง แม่นางครับทับทั้งสองแล้วครับทับบักไหนครับเนี่ย
ว่ามังกร
ปลามังกรครับ
ขอนแก่นของสสเจ้าของกล้วย
ครับทับ
สส
ทับตัวจริงสิครับ
ว่าทับน้ำเสีย
โอ้รอดซอด
ทับหลอด
มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดทั้งสองแม่
แม่ได้จากบ้านครับเนี่ย
อยากได้หาสิบหาแม่ใหญ่แม่นั่งอยากได้หาสิบ
แม่ใหญ่ดีอยากได้ห้าสิบห้าครับ สูงร้อยสามสิบสามได้ครับ แม่นางเขาเด็กก็
แม่นั่งหาสิบวัน
แม่นางห้าสิบครับ นี่ครับ สูงร้อยสามสองสามสามเลยครับ ควาย ตัวนี้ห้า ห้าสิบท้วนตัวนี้ห้าสิบห้าครับ
แม่ใหญ่นี่ลูก
ร้อยสามห้าคนว่าเนี่ย
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามครับในท้อง
ครับผ่านรอบนึงแล้ว
ครับผ่านรอบนึงแล้วครับ มาจากบ้านไหนครับเนี่ย
โยหนองวัวซ้อ
หนองวัวซอ อุดร
หนองวัวซ้ออุดร
ครับ
ตำบลอุบมุง
ครับ
ตำบลอุบมุงอำเภอหนองวัวซ้อ
ควาย ครับควายอยู่อุดรครับ เบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งหนึ่งสามสอง
หนึ่งหนึ่งสามสองครับ
อยู่บ้านก็มีหา ร่วมทั้งหมดหาตัว
ครับอยู่บ้านก็มี
ว่าได้ขายอยู่นี่เอาอยู่บ้านก็ได้สนใจติดต่อเลย
ครับสนใจติดต่อมาครับบริการส่งทั่วไทย
ส่งทั่วไทยเลย
ครับบ่ส่งบ่ได้ขาย <laughs> ครับใครสนใจโทรมาครับตัวนี้ห้าหมื่นห้ามีอยู่บ้านอีกครับ อยู่บ้านอีกสาม นางนี่ห้าหมื่นนาง ผสมแล้วครับ มีใบมีรถ ลูกอีกครับ แม่ลูกตัวเมีย สามเดือนนี่นะหมอแม่ลูกมันนะประมาณสามเดือนนี่บ่ ห้าเดือนแล้ว ลูกห้าเดือนแม่บ่มาอีกแล้วบ่ โอ้ แม่ท้องว่างครับลูกห้าเดือน สูงประมาณร้อยสามสิบครับ ท้องเปล่า นี่ครับลูกตัวเมีย ห้าเดือน แม่ท้องว่าง อย่าสนกันเด้อหันไปหันมาหันหานี่ให้หานี่มาเด้อ จากบ้านครับเนี่ย
ห้องไว้สี่หมื่น
ลองไว้สี่หมื่นครับแม่ท้องว่างลูกตัวเมียห้าเดือน ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
ศูนย์ห้าสี่หนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่หนึ่งครับ มาจากบ้านไหนครับ
แม่
ฮะ
ชุมแพ
ชุมแพครับ บริการส่งทั่วไทยครับ นี่ร้องไว้สี่หมื่นตั้งต่อได้ครับ ลูกสวยๆนะครับ โอ้ ไว้ถูกๆครับแม่ลูก ใครสนใจก็โทรมาครับบริการส่งทั่วไทย เอา ไว้ผู้ใดหลุดมาแล้วนะ นี่ครับแม่ลูกนี่สี่หมื่นครับ แม่แม่ลูกครับตัวนี้ก็แม่ลูก แม่นี้สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ สายย่อสายย่อ แม่ลูก โอ้เขาไปงัดกับ
ล่ามก็ดี
ลูกบักหำครับ จากบ้านครับเนี่ย
ขายกันแล้วล่ะครับสี่หมื่น
ลองไว้สี่หมื่นครับ มาจากทางไหนครับ ของวอซอครับอุดรธานีครับ ใครสนใจครับแม่ลูก ลูกงามๆ
ครับผมครับผมโชคมันครับผม จำได้จำได้ เออ
ขอเบอร์เลยครับตาขอเบอร์เลย
แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดสี่ หกสองเก้าสามครับ ห้อยคำตันครับ ใครสนใจโทรมาครับ มาแค่นี้สิครับ
ว่าสิขายบ่พอสี่หมื่นแล้ว
โอ้
เพราะว่ามันเปิด ยิบเปิดเพชรไป
โห
ว่าจะหาหมื่นก็แล้วมันยังสิสม
ครับ แม่ท้องแล้วบอกครับ
ท้องที่ออกเดือนในรุ่นเดือนนา
ไปลุ้นเดือนหน้าครับใครสนใจครับก็ท้อง จะออกเดือนหน้าแล้วครับคลอดเดือนหน้า ได้กินน้องแล้ว
น้องแล้ว
ซื้อหนึ่งได้สอง ราคาลอง
ราคาร้องสี่สิบห้า
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ สูงร้อยสามสิบได้บ่เนี่ย
ร้อยสามสิบเกินเกินนี้หรอ
ร้อยสามสิบบวกบวกครับ แจ๋วครับตัวเนี้ย
ท้องความรุ่นแล้ว
อ่าง
หนาออก
อ่างนะ
ดีค่อยไทย
ใกล้จะออกแล้วครับสองจิ้มตัวนี้สองจิ้ม ควายสองจิ้ม สี่หมื่นห้า ขอเบอร์เลยครับ
ไม้โทรก่อนไม้โทรก่อน
นี่ครับหนังหนา หน้านก เขาสวยครับ หน้าเลี้ยงหน้าเลี้ยงครับ ผิวพรรณดี
อ้าวเบอร์โทร
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าสี
หนึ่ง่เก้าสี่
เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง
เจ็ดห้าศูนย์หนึ่งพ่อยัง
พ่อรังสรรค์เรื่องชมพู
ครับพ่อหลังสันครับ มาทางไหนก่อน
บ้าน หนอง นาลาดควายตำบลหนองไผ่ศูนย์อำเภอเมืองหนองบัวลำพู
ครับหนองบัวลำพูครับ ใครสนใจโทรมาครับเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมพิมพ์ให้อีกทีนึง
ก็ เบอร์โทรกันได้
โอ้น่าเลี้ยงน่าเลี้ยงผิวพรรณ
นาเลี้ยงสืบพันธุ์นาเลี้ยงคอกแรงดี
แม่ลูกครับ แม่ลูกเผือก อุ้ย ต่ำตัว แม่ลูกเผือกแม่ลูกเผือก กินนมอย่างเดียว ได้บ่ มันจะคนได้ตัวเดียวเหรอ ได้ตัวเดียวหากว่าพ่อกันบางท่านนะ ขายจากบ้านครับ
ของสี่หมื่นค่ะ
สี่หมื่นครับแม่นี้สูงครับร้อย สี่หมื่นเป๊ะ ราคาร้องครับยังต่อได้อีกครับ ลูกนี้ได้จากเดือนไปๆเดี๋ยวเนาะ แม่สูงครับแม่แม่แม่นี้สูง ร้อยสามหก ไม่ขาดครับ ง่าย หันใส่กันแหงไหมล่ะตกใจอ่ะ นี่ครับใครสายชอบสายเผือกครับ ขอเบอร์โทรได้ครับ
เบอร์โทรเอาเบอร์
ครับ ใครสนใจลูกเผือกครับเผือกผู้ลูกตัวผู้ เบอร์ยังครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
ห้าเจ็ดแปดหก
ห้าเจ็ดแปดหกครับ
คนคนเสียคุณด้วยเลย
ครับโอเคครับ แม่ลูกครับอ่างอ่าง ลูกหำครับ แม่นี้อ่างๆครับ สูงมาร้อยสามสิบสอง สามสิบสองสามสิบสี่ได้ครับ ใครสนใจแม่อ่างๆครับ ลูกผู้ จากบ้านครับเนี่ย
ไอ้ราคาสามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าครับ ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกสองหก
หกสองหก
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ครับ มาจากไหนครับ
มาจากภูเขียวครับ
ภูเขียวครับควายภูเขียว ชัยภูมิครับหนาหนาอ่างอ่าง สามหมื่นเก้าราคาร้องยังต่อได้อีก นี่ครับ ใครสนใจโทรมาครับบริการส่งร้อยกิโล ฟรี โอ้วันนี้คนซื้อดีมากครับ
รายละสิบสองห้าร้อยครับ รายละหมื่นสองพันห้าร้อย
ควายเนื้อก็หมื่นสองพันห้าร้อยครับ แม่ลูกสามหมื่นเก้า
มันมีสองตัวตัวนี้
ลูกบักหำ จากบ้านครับเนี่ย
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับแม่สูงประมาณร้อยสามสิบเนาะ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบสามหมื่นห้าพันบาทครับลูกลูกผู้ โอ้เด็ดสอง นี่ครับ สวยๆครับ น่าจะลูกที่สอง ควายถูกๆครับแม่ลูกสามหมื่นห้า ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งสอง
หนึ่งเก้าสามแปด
หนึ่งเก้าสามแปดครับ มาจากไหนครับ
มาจากภูเขียวจ้ะ
มาแต่ภูเขียวครับบริการส่งทั่วไทย นี่ครับ ส่งมาตามเพจเด้อ สามหมื่นห้าครับแม่ลูกผู้ โอ้ควายถูกถูก ส่งทุกที่ครับต่างประเทศก็ส่ง อิสราเอลก็โทรมาก็ละแต่ก็นะ ประมาณว่าคนอุดรไปอยู่อิสราเอล ครับ ใครสนใจก็โทรมาครับ ควายอยู่ภูเขียวครับ นี่ครับมาดูเจ้านี้ครับ เตรียมส่งแล้วเตรียมส่งแล้ว บอควายขึ้นรถเตรียมส่งแล้ว
ได้เสียกันบ่ได้กันบ่ได้ขาย
บอ
บ่ได้เสียเสีย
บอ นี่ครับ เผือกครับเผือก
ราคาสามหมื่นสองตัว
สามหมื่น
สองตัว
ราคาลงครับสามหมื่นสองตัวครับ
น้องบัวเงินเด้อ
ฮะ
น้องบัวเงิน
บ้านหนองบัวเงินเดี๋ยวเบอร์โทรยัง
บ่มีเบอร์นั่น
บ่มีเบอร์มันเขาสิโทรมาทางไหน
ไปเข้าไปน้องบัวเงินตำบลปางกูเลย
ฮะ โอ้
เรียกสองตัว
เผือกสองตัวครับ บ่มีเบอร์ เจ้าของไม่มีเบอร์ครับ เอา พันยังเนี่ยอันนี้พันยังเนี่ย
ลูกผสมบามันจ้ะ
ลูกผสมบามัน หัวครับดูงัวครับหัวถูกถูก
ใช้กลาง
มาจากตัว
เอามาเก้า
แม่นี่จากบ้านครับ
สี่หมื่นจ้ะ
สี่หมื่นครับร้องไว้สี่หมื่น แม่ลูก ลูกผู้ครับ ลูกตัวผู้สี่หมื่นบาท แม่ดำกับแม่นดิ
จ้าแม่ดำกับแม่นกับลูกตัวขาว
มันดีดบ่ฮะ มาลุกมา ลุกมา ลุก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  แม่ดำครับ
พี่
อุ้ย แม่ดำกับลูกครับ ลูกแม่โอ้ย เอาลุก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 
หัวพันออนไลน์ไม่ได้ขายในนั้นก็ได้ลงมาไว้ลง
แม่นี่จากบ้านเดียว
ที่บ้านแก่จ้ะอันนี้ของเพิ่น
โอ้
นะเจ้าของเพิ่นสามหมื่นเจ็ด
ตัวใดเด้ของเจ้าเนี่ย
นี่นี่จ้ะคุณทางค่ะแม่แม่จ้ามกับแม่
แม่นี่แม่ดำกับแม่ลูกจากบ้านเดียว
สามหมื่นเจ็ดจ้ะ
สามหมื่นเจ็ดครับถูกถูกครับ ลูกเมียบลูกเว้ย ลูกแม่ ควายถูกถูกวัวถูกถูกครับ สี่หมื่นราคาร้อง เจ้าของไม่ ไม่ค่อย ชอบถ่ายครับถ่ายเฉยๆก็ได้ครับ มันจะดีดบ่ล่ะ โอ้ย ครับก็มารับชมฝากกดติดตามด้วยครับ ช่อง Angkor King channel ครับมีวัวมีควายครับ ถ่ายไปทางนี้ไม่ได้มันย้อนแสง มีวัวมีควาย ตลาดโคกระบือ ศรีบุญเรืองครับ ทุกวันอังคาร บ้านอะไรก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ถาม มารับชมฝากกดติดตามนะครับ โอ้ร้อนมาก โอ้งัวงัวงัว เดี๋ยวไปดูงัวหน่อย ใครมีวัวมีควายติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ เปิดราคาหน้าคอกหรือว่าโปรโมทฟาร์ม โปรโมทฟาร์ม โปรโมทพ่อพันธุ์ ครับ